เอามาเร็วบีมา น้ำหมดยัง แบ่งกันแบ่งกันค่ะ มีแค่ขวดนี้แบ่งกัน น้ำ อ๋อเดี๋ยวค่อยไปพร้อมกันค่ะ ยังไม่ใช่ตอนนี้ค่ะ กับข้าวเยอะมากเลยนะ เอาน้ำมาด้วย เออ กินเอาส้มตำไหม โอเค พี่บัวไปเอาจานห้องครูบิวให้คุณครูหน่อย มาใกล้ๆคุณมานี่ มาใกล้ๆครับ ได้ อร่อยไหม กินอย่าหกนะ เดี๋ยวต้องเก็บนะ
ก้มต่ำก้มต่ำสิจ๊ะก้มต่ำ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 สิจ๊ะก้มต่ำ
ยังในชีวิตเธอ ที่เขาไปเป็นลิงกิงกองสาม เป็นผีบาบอ
คุณแม่น้องเป็นอะไรครับเป็นโรคอะไรครับ
เป็นกระดูกเปราะหักง่ายค่ะ
อืมแล้วงี้เรามีการดูแลน้องยังไงบ้างครับเวลามาโรงเรียนทุกวันอย่างเงี้ย
ก็เหมือนเด็กปกติทั่วไปค่ะ เพียงแต่น้องนั่งรถเข็นน่ะค่ะ น้องเดินไม่ได้
อืม
มาคอยช่วยเหลือน้อง เวลาน้องเปลี่ยนคาบวิชาเรียน
ครับ
เวลาน้องทานข้าว เวลาน้องเข้าห้องน้ำอะค่ะ ต้องมาคอยช่วยยกช่วยอะไรรถเข็นน้องค่ะช่วยยกน้องเข้าห้องน้ำ
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างนี้คุณแม่ก็ต้องมาโรงเรียนทุกวันเลยเวลาที่น้องมาโรงเรียน
ค่ะ มาทุกวันเวลาน้องมาเรียน แต่ช่วงไหนที่น้องมีแขนหักขาหักก็จะหยุดไปเลยค่ะ ไม่ได้มาเรียนเป็นอาทิตย์
อืม
2 อาทิตย์ก็มี อย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้วตอนนี้น้องอาศัยอยู่กับคุณแม่คุณพ่อใช่ไหมครับ
น้อง และคุณพ่อค่ะ
พ่อทำอะไรครับตอนนี้
พ่อรับจ้างขับรถแมคโครค่ะ
อืมพ่อทำงานคนเดียว
พ่อทำงานคนเดียว
แม่ก็ต้องมาคอยดูน้องใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คอยดูแลน้อง
อืม นี้โรคนี้ เป็นกันเยอะไหมครับจริงๆแล้ว
โรคนี้จริง ๆ ก็ ถามว่าเป็นเยอะไหม เราไม่รู้อะค่ะ <chuckles> ไม่รู้ว่ามันมีคนที่เป็นเยอะกว่าน้องไหม
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพราะเราไม่ได้ไปสัมผัสถึงขนาดนั้น
เคยเจอเด็กคนอื่นที่เป็นอาการเดียวกันกับน้องไหมฮะ
มีค่ะ มี บางคนก็เป็นระดับน้อย
อืม
บางคนก็เป็นระดับสูงค่ะ อย่างน้องนี่เป็นระดับ 3 แล้วอะค่ะ ระดับที่แบบเยอะมากแล้ว
อืม
น้องหักเยอะมากแล้วอะค่ะ
แล้วอย่างนี้คุณแม่มีการให้กำลังใจน้องไงบ้างครับเวลา น้องมาเรียนเนี่ย
น้องมาโรงเรียนก็คือเราจะมาเจอทั้งคำพูดคนทั้งแบบอะไรเนาะเราก็จะบอกให้น้องอดทนให้น้องสู้เพราะว่าเราอยากมาเรียน เราอยากมาเรียนเราไม่ได้มาฟังว่าคนจะมาพูดว่าเราเป็นอย่างงู้นนะเราพิการนะหรืออะไรอย่างงี้เราเดินไม่ได้นะก็บอกให้น้องแบบนี้ค่ะ
อืม
น้องก็จะค่อนข้างจะแบบฟังอยู่นิดหนึ่งอะค่ะ
อืม
น้องจะความคิดเขาจะไม่เหมือนเด็กทั่วไปค่ะเขาค่อนข้างจะเป็นผู้ใหญ่นิดหนึ่งอะค่ะ
อืม
น้อง
คุณครูครับเห็นน้องเขียนแต่งประโยคอะครับนี่คุณครูดูแล้วมีความรู้สึกยังไงบ้างฮะ
ก็อันดับแรกนะคะ ที่น้องส่งมาคุณครูก็ได้อ่านเนาะว่าที่น้องเขียนว่า ฉันอยากเดินได้
ครับ
แล้วก็ฉันอยากแข็งแรง ในมุมมองของคุณครูก็คิดว่าน้องเนี่ยเป็นเด็กที่ไม่มีความย่อท้อ
อืม
ค่ะ แบบ เหมือนกับว่าเขาไม่คิดว่าสิ่งที่เขาเป็นอะเป็นอุปสรรคกับเขาอะค่ะ มี สามารถแบบสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองได้ แบบใฝ่ฝันคิดว่าใฝ่ฝันว่าสักวันอะตัวเองจะสามารถเดินได้ อยากเดินได้เหมือนมีความหวังอะค่ะ ทั้งที่ ใน อนาคต น้องอาจจะ เดินได้หรือไม่ได้ เพราะว่าในช่วงนี้เขาอยู่ในขั้นตอนการรักษาอยู่เนาะคุณครูก็ เหมือนกับ ก็ต้องเป็นครูอะค่ะ ก็ต้องให้กำลังใจน้องในทุกๆวัน
คุณครูมี การให้กำลังใจเด็กไงไหมครับเวลาน้องมาเรียนเงี้ยทุกวันนี้ครับ
ก็ในฐานะคนที่เป็นครูนะคะ ก็ให้กำลังใจเด็กแล้วก็ดูแลเด็กทุกคนอย่างเท่าเทียมกันอยู่แล้วค่ะ ไม่ได้แบ่งแยกว่า ใครที่จะแบบ มีร่างกายที่ปกติ หรือว่ามี ความ บกพร่องทางด้านใดนะคะ คุณครูก็ให้กำลังใจเด็กๆทุกคนอย่างเต็มที่อย่างโฟกัสเนี่ย คุณครูก็ น้องมาโรงเรียนเนาะถ้าเมื่อ ทำดีคุณครูก็จะมีรางวัลให้ ค่ะ แล้วก็คุณครูจะคอยพูดชื่นชมในสิ่งที่น้องทำตลอดเวลา อย่างเช่น เวลาน้องตอบคำถาม คุณครูก็จะให้เพื่อนๆช่วยกันปรบมือให้ค่ะ แล้วก็มีการให้เพื่อนๆเนี่ยคอยช่วยเหลือดูแลกันด้วย อย่างเช่น ก็จะมีตัวแทนของเพื่อนที่จะคอย เข็นรถเวลาคุณครูไม่สะดวกคุณครูไม่ว่างอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีตัวแทนในการเข็นรถโฟกัสไปดังที่ต่างๆ เช่นเวลาไปทานข้าวที่โรงอาหารอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างนี้คุณแม่ของน้องโฟกัสนี่มาทุกวันเลยไหมครับ
แม่มาทุกวันค่ะ แต่บางทีแม่เขาก็ยุ่งเนาะต้องทำส่งขนมทำขนมไปส่งอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะฝากคุณครูไว้
อืม อืม
ในวันที่เขาไม่อยู่ หรือไม่ว่างช่วงไหนอย่างเงี้ยค่ะ คุณครูก็จะรับ หน้าที่ดูแลน้องแทนค่ะ
ครับ แล้วอย่างนี้มีปัญหาไหมครับเวลาคุณแม่เข้ามาเฝ้าน้องเนี่ยทางโรงเรียนมีปัญหาอะไรไหมครับ
อ๋อไม่มีเลยค่ะ
อืม
ช่วยเหลือกันได้อย่างดีด้วย อย่างเช่น เวลา เด็กเยอะอย่างเงี้ยวุ่นวาย เช่นวันเนี้ยค่ะที่มีงานเลี้ยงเนาะคุณแม่ก็คอยช่วยดูแลน้องๆคนอื่นด้วย
อืม ครับ